ครับในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ ถึงวิธีการวิธีการดึงรายการข้อมูลออกมาจาก result set นะครับ ก็คือผลจากการสืบค้นข้อมูล โดยดึงผ่านฟังก์ชัน MySQL fetch row นะครับ การใช้ฟังก์ชัน fetch row นั้นจะมีความต่างกับ assoc ยังไง เรามาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปลี่ยนเป็น row ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลบทิ้งครับ เราลองมาดูโครงสร้างของข้อมูลที่อยู่ภายใน จะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ ก็ print r ครับ แล้วก็ echo tag ปิดของ pre นะครับ จะเป็นการดูโครงสร้างของข้อมูลภายในตัวแปรนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า index ครับผลลัพธ์ของการ print ออกมา เราก็จะเห็นสังเกตอะไรไหมครับ fetch row นั้นมีข้อจำกัดก็คือเราสามารถเข้าถึงข้อมูลในแต่ละรายการผ่าน index เท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเข้าผ่าน key ได้ ก็คือไม่สามารถเข้าถึงโดยอ้างชื่อ field ได้ แบบในวิดีโอที่ผ่านมา ก็คือ fetch assoc นะครับนี่ครับก็คือความต่างของการใช้ฟังก์ชันโดยสำหรับการดึงรายการข้อมูลออกมาจาก result set ผ่านฟังก์ชัน MySQL fetch row นะครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ